สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่อง ในวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อนะครับ วันนี้จำเป็นที่จะต้องมาออกรายการณวันนี้นะครับ เนื่องจากว่า คลิปที่แล้วผมได้เชิญชวนท่านไปประกวดพระที่ พาซิโอพาร์คนะครับที่ กาญจนาภิเษกนะครับแต่เนื่องจากมันมีขัดข้องบางประการนะครับทำให้ประกวดไม่ทันนะครับซึ่งมีการ ผู้จัดมีการออกแถลงการออกมานะครับซึ่งยกเลิกงานที่เดอะพาซิโอนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ แต่ก็มาเลื่อนมาเป็นวันที่นะครับงานนี้ขอยกเลิกนะครับแล้วก็จากวันที่ 10 มาเป็นวันที่ 16-17 นะครับธันวาคม ซึ่งอยู่ที่ The EXPLACE Park นะครับซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ที่ใกล้เคียงกันนะครับมาแทนนะครับ เนื่องจากความพร้อมมันมีมากกว่าจึงได้เลื่อนมาเป็นวันที่ 17 16 17 นะครับก็ขอเชิญทุกท่านที่ไปประกวดพระแล้วก็ไปชมงานนะครับส่วนที่ผมที่ไว้พูดไว้นะครับก็คงเหมือนเดิมนะครับ จะเอาพระทองคำไปโชว์โดยเฉพาะเซียนกำมะลอที่บอกไว้ว่าพระทองคำไม่มีเราจะไปโชว์ให้เขาเห็นจะไว้ตบหน้าพวก บิดเบือนประวัติศาสตร์แล้วก็ตัวเองไม่มีเที่ยวไปบอกเขาว่าไม่มีตัวเองเกิดก็เกิดไม่ทันพ่อมันเนี่ยเกิดไม่ทันแต่ตัวเองเสือกออกมา อย่างนี้บิดเบือนประวัติศาสตร์ทำให้คนที่เล่นพระไม่ว่ารุ่นก่อนหรือรุ่นหลังก็แล้วแต่ นะครับหลงประเด็นแล้วก็ทำให้ประวัติศาสตร์ของพระเครื่องไทยต้องมัวหมองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พบกันเป็นวันที่ 17 นะครับวันที่ 10 ก็เนื่องจากว่าความพร้อมไม่พร้อมของ เจ้าของที่หรืออะไรเนี่ยฮะจึงมีการเลื่อนไปเป็นวันที่ 17 นะครับ ซึ่งก็อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเหมือนกันซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันนั่นนะครับก็คือที่ The EXPLACE นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 16 17 นะครับ ผมก็ยังส่งพระชุดที่แล้วที่เอามาไลฟ์ทั้งหมดส่งประกวดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็จะพาแฟนๆพระเครื่องไปดูการประกวดว่า งานที่การประกวด กรรมการตัดสินออกมามีหรือไม่มีพระทองคำนะครับเราจะได้ไปตบหน้าไอ้พวกที่กำมะลอโดยเฉพาะพวกเซียน บนสมาคมกำมะลอนี้ ให้หงายหลังไปเพราะพวกนี้บิดเบือนประวัติศาสตร์ตัวเองไม่มีก็เที่ยวตีเขาว่าไม่มีนะครับเราพบกันใหม่นะครับวันที่ 17 ที่งานโชว์นะที่งานโชว์นะครับ 16-17 ธันวาคมนี้นะครับที่ The EXPLACE ที่ซึ่งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน สุขสันต์กับวันพ่อซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ ขอบคุณครับ